สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะสอนหนูเหียน แล้วก็ให้หนูเหียนฝึกฟังภาษาฟินนิชนะคะ ตามเทปที่มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางภาษา พูดอยู่ในวิดีโอไว้ให้หนูเหียนฝึกไปด้วย แล้วยายก็จะฟังการพูดว่าถูกต้องไหม วันนี้เป็นคลิปเนื้อหาสาระค่ะ อยู่กับหนูเหียน <laughs> หนูเหียนตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เดี๋ยวรอหนูนะคะ
Moi! Olen Mallukka. Olen kolmekymmentävuotias. Olen kotoisin Thaimaasta. Olen
ตัว R นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวจะออกเสียงอะ
ถ้าเขียน
เดี๋ยวฟังฟังเขาพูดสระ
ก็จะเป็น กะละกะละ
กาละ
กะละแปลว่าป่านะครับกะละ
คือ
อืม
กะละกะละ
กาละ
นะครับ
กา
อะไรล่ะ
ถ้าเป็นตัว R สองตัวจะออกเสียงยาวใช่ไหมครับสระสองตัวจะออกเสียงยาวนะครับ
เดี๋ยวพูดไปตามเขา
ตัว R สองตัวออกเสียงเป็นตัว R จะเป็นกะลา
อากาลา
กะลา
กันล่ะ
จ้ะ
กะลา
จ้ะ
กะลา
อืม
นะครับ
กันล่ะ
จ้ะ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
อืม
มันเป็นกะลาครอบหัวไม่ใช่โอเค
อืม กาลาครอบหัว
ต่อไป
สระอุ
ตัว
สระอู
A
จ้ะ
นะครับ ตัว A
เอาตัวนี้ก่อน
ในภาษาฟินเรา
เอ
จ้ะ
ถ้ามีตัวเดียวออกเสียงสั้นจะเป็นเอ
เอ
เอนะครับ
เอ
ไม่ใช่เอนะเอ ก็จะเป็นเต เต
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 เต นะครับ ถ้าสองตัวสระสองตัวเป็นเสียงยาว จะเป็นเต
เต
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 โอ้ว่าก็คือเต้ที่ยายดื่ม
เต นะครับ ชา
ชาที่ยายดื่มจ้ะ
แปลว่าชานะครับ เต นะครับ
ต่อมาคือตัวนี้ขึ้นนะ
ไป ตัว
เอาตัวนี้ก่อนอี
e
อ
นะครับ ถ้ามันีเป็นสระตัวเดียวออกเสียงเป็น e
อิ
ติลิ
ตีเลยก็เหมือน
ติลิ
ตีลิ
ตังกิไอติ
ติลิ นะครับ ถ้าเป็นตัว e ซึ่งเป็นสระ
อีสอง
อ
สองตั
ตัว
ี
ว ก็จะออกเสียงเสียงยาวเป็น
ตี
ตีลิ
เลย
ตี
เยอะ
ตีลิ
เยอะ
ตี
ตี
ลิ
ลินะครับ
เยอะ
โอเค ไปตัว O
โอ
ถ้าเป็นสระตัวเดียว ก็จะออกเสียงโอ
โอ
โก
โอนะครับ
ตะ
โก
โก
ตะ
เป็นโอ
เกือบเป็นกะตะ
โอ ออกเสียงโอนะครับ ออกเสียงโอ
โก ตะ
โก
โก
ตะ
ตะ
จ้าเก่งมาก
โก ตะโกตะนะครับ แต่ถ้าโอสองตัว ก็จะลากเสียงยาวนะครับ
เป็นโก
จะลากเสียงยาว
ตา
เป็น
โก
โก
ตะ
ตะ
จ้ะ
โกตะ
โกตะ
โก
โก
ตะ
ตะ
นะครับ
อืม
ต่อไป ดูสระเสียงสั้น lyhyt
มาตรงนี้ lyhyt คือสั้น
เสียงสั้น lyhyt แปลว่าสั้นนะครับ
จ้ะ
อือหือ
pitkä แปลว่ายาว
lyhyt คือสั้น
นี่เรามาดูอู
จ้ะ อุ
อู
ตัวอูสระหนึ่งตัวแค่ตัวเดียวก็จะเป็น
เดี๋ยวครูบอกไหม
ตุลิ
เอาไปตะยาวกับปุ๊
ตุลิ
โอ้ฮูว่า
ลิตุลินะครับ
ฮูว่านี่แหละลูกมันจะได้จำเดี๋ยวยายจะพาเรียน
ถ้าเป็นอูสองตัวจะเป็นเสียงยาว
อันนี้สองตัว
ตูลิ
อืม
อู
ตู
ลิ
ลิ
อยู่
ตูลิ
เดี๋ยวฮูว่าเหียนกำลังเริ่มได้ไง
จี
เดี๋ยวพี่แคทจะพาท่องนะคะ
A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
K
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
U
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
kaksoisv
W
Z
S
Y
Y
Z
Z
Ö
Ö
Ä.
เดี๋ยวยายจะให้หนูฟังการนับเลขนะคะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ฝึกพูดตามเขาเลยค่ะ
ก่อนศูนย์ก็คือ
Yksi.
Nolla
Nolla ก่อน
Nolla
Nolla.
โย
Nolla นะครับแปลว่าศูนย์ nolla Nolla นะครับหนึ่งของเราคือ yksi
Yksi.
Yksi
อันนี้คือการนับเลขฟินแลนด์นะคะ
Yksi คือหนึ่งนะครับ ต่อไปสอง Kaksi
Kolsi.
Kaksi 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 นะครับสองไปสาม Kolme
Kolme.
Kolme Kolme
ฟังเขาฟังสำเนียงเขาด้วย
Kolme แปลว่าสาม นะครับ ต่อไปสี่ Neljä
Neljä.
Neljä Neljä
จ้ะ
Neljä แปลว่าสี่ต่อไปห้าคือ
โย
Viisi
Viisi.
Viisi
จ้ะ
Viisi นะครับห้า Viisi ต่อไปหก Kuusi
Kuusi
Kuusi.
Kuusi Kuusi
Onko kouluopettaja puhu?
นะครับหกเจ็ด
Joo.
โอ้ hyvä.
Seitsemän Seitsemän
Seitsemän.
Seitsemän
Joo.
Seitsemän นะครับ ต้องมีเซมีอิมีเซ
Seitsemän. Ja.
มีแมนะครับ ฝึกเขียน เวลาผมฝึกเขียนผมเขียนเซอิเซแมก็ลองดู ลองเอาไปหัดดูครับ
ค่ะแล้วก็ kahdeksan
ลองดูเผื่อจะช่วยให้ให้จำได้ง่ายขึ้น Seitsemän Seitsemän
Seitsemän.
โย
Seitsemän ครับ
อืม
ออกเสียงให้ครบด้วยนะครับ แล้วก็ Kahdeksan ก็มีเสียงงอนะครับ
กะ
ก็
กะ
เด็ก
เด็กสัน
ตอนผมใหม่ๆผมก็ยัง
กะ เด็กสัน
โย
ยัง
โยวะ
พูดไม่ได้นะครับคำนี้มันค่อนข้างจะยาก
อืม อืม
ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าพูดถูกไหม
อืม
คิดว่าน่าจะถูกแล้วนะครับ
อืม
กะเด็กสัน
กะเด็กสัน
เด็กสันแปลว่าแปด
แปด
กะเด็กสัน
อือ
อือ
เด็กสัน
คือเด็สัน
เด็กสัน
เด็กสันนะครับ
โย
เก้าต่อไปสิบ
ก็สิบครับ
Kymmenen
Kymmenen.
Kymmenen นะครับ
คือสิบ
ต่อไปสิบเอ็ด
Yksitoista.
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 Yksi คือหนึ่งนะครับ Toista
เดี๋ยว ก็คือ
มันจะ
มันจะเพิ่ม
สิบเอ็ด
จ้ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนะครับ Yksitoista
อืม
สิบเอ็ดนะครับ
Yksitoista.
Toista.
นะครับสิบสองออกเสียง S ด้วยนะครับ
ค่ะ S เขาให้พูดถูกด้วย
Kolme
Kolme.
Kolme
Kolme.
อืม
นะครับ
Toista.
สิบสี่ Neljä
Neljä.
Toista.
Neljätoista.
เดี๋ยว
นะครับ ต่อไป viisi
Viisitoista.
Toista.
Viisitoista นะครับ
อืม
ต่อไปสิบหก Kuusitoista
Kuusitoista.
Kuusitoista.
Kuusitoista
อืม
ครับ ต่อไป
นี่ก็สิบเจ็ด
สิบเจ็ด Seitsemän
Seitsemän.
Seitsemän
Toista.
Toista.
นะครับ
เดี๋ยว
ต่อไปสิบแปด Kahdeksan
Kahdeksantoista.
Toista. Hyvä. Hyvä, Junni.
Kahdeksan
Tyttää aloittaa ymmärrä suomen kieli.
Yhdeksäntoista.
Yhdeksäntoista.
Yhdeksän
Toista. Joo.
Toista.
Yhdeksäntoista นะครับ
Toista. Joo.
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดถึงสิบเก้าตรงนี้นะครับ
Yhdeksäntoista.
เราแค่เติมข้างหลังมันนะครับเติม toista
Toista.
Toista.
เดี๋ยวนี้จะเพิ่มใหม่
Toista kaksitoista kolmetoista แค่นั้นเองครับเหมือนเดิมเลยครับ
เดี๋ยวอ่ะวันนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ ปิดคลิปให้ยายหน่อย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูเห็นและแย่ล่าคนสวยด้วยนะคะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์เยอะๆด้วยนะคะ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ